ครับวันนี้เมนูที่เราจะมานำเสนอนะครับ ทับทิมนี้สดๆครับ นี่ดูตาครับนี่เพิ่ง อันนี้มาครับชำแหละมาครับ ตัวใหญ่มาก นี่ครับทับทิมทอดสมุนไพรนะครับ ติดตามนะครับครับ ครับปลาเราครับ ชำแหละออกมาแล้วนะครับ จะเป็นปลาไร้ก้างเลยนะครับ ทับทิมสมุนไพรของเราครับที่ร้านเราครับ จะเป็นปลาไร้ก้างนะครับต้องแยกออกมาเป็นส่วนๆนะครับ หั่นออกมาเลยนะครับ รับรองว่าทานนี่ อร่อยครับก้างนี่ไม่ สบายๆครับ ทานได้ทั้งตัวครับ แยกส่วนให้เรียบร้อยนะครับก้างครับ อันนี้คือสูตรของร้านเราครับ โอเคครับ ใส่สมุนไพรแล้วนะครับนี่ครับปลาสมุนไพรของร้านเราครับ คลุกเคล้าสมุนไพรเตรียมทอดแล้วครับโอเคครับ นี่ครับ ปลาเราจะทอด โครงทั้งตัวก่อนนะครับ เพื่อมาจัดจานนะครับ ครับติดตามครับ เนื้อปลาใกล้จะได้แล้วนะครับ ถ้าเหลืองสวยก็ เดี๋ยวสมุนไพรลงนะครับ ทับทิมสมุนไพรนะครับ สดๆเลยนะครับนี่ครับ เมนูนี้ลูกค้าเขาสั่งกลับบ้านครับ สั่งทานที่นี่ได้ครับกลับบ้านได้ครับ ตัวโตๆเลยครับ โอเคครับ สมุนไพรลงแล้วนะครับ นี่ครับใกล้ได้แล้วครับ ได้ก็เตรียมจัดจานนะครับโอเคครับ ครับได้ปลาแล้วครับ พร้อมจัดจานแล้วครับนี่ครับ ทับทิมสมุนไพรนะครับ เราก็มาจัด ใส่ตัวปลาครับ นี่ครับเนื้อปลาจะสด ครับ เนื้อปลานี่ทอดออกมานี่ฟูมากนะครับ ฟูสวยเลยครับ สวยงามมากนะครับ เนื้อปลา ปลาของร้านเรา รับประกันเลยนะครับความสดครับ ไม่สดไม่คิดตังค์ครับ ครับ โอเคนะครับ ทับทิมสมุนไพร บายอ้วนปูเป็นแจ่วฮ้อนรสเด็ด ฝากมาชิมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ